สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุม นิวจาก Queen of Cup by New นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงประจำสัปดาห์ในวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อ่ะ พูดผิดไปเรื่อย อ่ะ มาดูกัน ชาวราศีกุมนะคะ อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่สุดยอดมากๆ ปังมากๆนะคะ เริ่มต้นที่ไพ่สิบเหรียญ ตามด้วยหนึ่งเหรียญ แล้วก็แปดไม้เท้า หมายความว่าจับอะไรเป็นเงินเป็นทองทั้งนั้นเลยนะคะ มีโอกาสได้รับทรัพย์สมบัติที่ดินอสังหาริมทรัพย์อะไรเงี้ย ถ้ากำลังคิดอยู่มีโอกาสสำเร็จนะคะ ตั้งแต่ต้นสัปดาห์จนถึงกลางสัปดาห์เนี่ย มีเรื่องปังๆเข้ามือนะ มีโอกาสที่จะได้โปรเจกต์ดีๆ หรือว่าเงินตกเบิก หรือว่าถ้ามีลูกหนี้ก็มีโอกาสได้รับอะไรบางอย่างคืน ยื่นกู้ยื่นยื่นกู้ธนาคาร หรืออะไรอย่างเงี้ยผ่านฉลุยได้หมดเลยนะคะ เนี่ยดีมากๆเลย แล้วก็เรื่องการงานนะ ไพ่บอกว่าบางครั้งเรื่องงานบางทีมันอาจจะเราอาจจะต้องควักเข้าเนื้อก่อนนิดหน่อย แต่ว่ามันเวลาที่ได้กลับคืนมาเนี่ยมันได้มากกว่าที่เราคิด เป็นสัปดาห์ที่อู้ฟู่ใช้ว่าอย่างนี้เลย ได้เงินได้ของถูกใจได้ของมีราคานะคะ แต่ต้องบอกก่อนนะ บางคนอาจจะได้เงินแบบเยอะมาก อันนี้ตามแล้วแต่บารมีบุญอะไรของเรานะคะ บางคนอาจจะได้แค่ของเล็กๆน้อยๆ แต่ก็เป็นของมีราคาแล้วก็มีคุณค่านะ เป็นสัปดาห์ที่ work สุดๆ ส่วนเรื่องการเงินและสุข ส่วนเรื่องการเงินว่าไปแล้วเนาะ การงานก็ถือว่าโอเคปังมากๆนะคะ แต่อาจจะต้องมีการเสียหนุนเสียหนี้จ่ายบ้าง แต่ได้คืนมาหมด ทีนี้ไพ่บอกว่าเรื่องสุขภาพให้ระวังเรื่องตาประสาทตานะ บางคนอาจจะมีอาการตาพร่าตามัว จากการที่เราอ่านหนังสือเยอะหรือจ้องอะไรมากจนเกินไป บางคนอาจจะต้องไปตรวจเปลี่ยนแว่นตรวจตา หรือทำเลสิกอะไรเงี้ยหรือพักสายตาบ้างมันจะมีอาการประมาณนี้ ซึ่งบางทีมันจะเริ่มจากการที่เราปวดหัวปวดหัวอะไรบางเกาะบางอย่างก่อนอย่างเงี้ย ให้ดูแลตัวเองดีๆนะคะ สัปดาห์นี้อาจจะต้อง ใครที่ทำงานเกี่ยวกับการสอนหรือการเรียนอาจจะมีการประเมินบางสิ่งบางอย่างนะคะ เกิดขึ้น ทำงานใช้สายตาค่อนข้างมาก ทีนี้มาดูเรื่องความรักกันบ้าง ความรักนะจะดูอึดอัดนิดนึง คนมีคู่ดูเหมือนจะอึมครึม เหมือนเราให้โอกาสทั้งเราแล้วก็คนรักของเราเนี่ยดูเหมือนจะสนใจเรื่องการงานมากกว่า เวลาคุยกันก็จะดูอึดอัดใจ มีปัญหาบางอย่างเคลียร์กันไปได้บางส่วน แต่ก็ยังไม่ครบไม่หมดนะคะ ยังมีถ้วยที่ล้มอยู่ แต่ว่าคือจะบอกว่าความสัมพันธ์มันยังดีสองอันนี้อยู่ แต่เราก็รู้สึกโฟกัสในเรื่องปัญหาที่เคยเกิดขึ้นอะไรเงี้ย ทำให้สถานการณ์มันอึมครึม แต่ว่าช่วงประมาณปลายๆสัปดาห์ทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ จะมีการเคลียร์ใจ ได้พูดได้คุยมันก็จะรู้สึกสบายใจมากยิ่งขึ้น ส่วนคนโสดนะคะ จากเนี้ยไพ่บอกว่า คุณมีโอกาสนะที่จะมีใครพยายามมาแนะนำใครบางคนให้คุณรู้จักรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยเขาจะพยายามให้ใครมาแนะนำแม่สื่อหรือแม่หรือครอบครัวของเราอะไรอย่างเงี้ยแต่คนนี้ดูจะไม่ค่อยถูกจริตกับเราดูค่อนข้างเคร่งขรึมดูไม่ใช่ไลฟ์สไตล์ของเราอ่ะแต่ก็ดูกันไปเรื่อยๆก่อนค่ะสัปดาห์นี้ถามว่า อกหักหรืออะไรอย่างนี้ไหมไพ่บอกว่ามันมีคนเข้ามาเรื่อยๆนะแต่อาจจะยังไม่ใช่คนที่เราถูกใจสักเท่าไหร่ลองดูค่ะมันมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์อยู่นะอย่าเพิ่งปิดตัวเองนะโอเคเดี๋ยวรอเจอกันสัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ